คือชุดตกแต่งสีเทานะฮะ แล้วก็มีชุดแต่งลาย Kevlar ตัดกับสีแดงสด ซุ้มล้อลาย Kevlar โอ้โห แมนสุดๆ Ora Good Cat จี ที นะครับ ที่ต้องบอกว่าไม่ได้มีดีแค่รูปลักษณ์ภายนอกที่ดูสปอร์ตนะครับ มาพร้อมกับขุมพลังที่มากกว่านะครับ เดี๋ยวเราจะหาจุดอัดศูนย์ถึงร้อยนะฮะ เนี่ยเอาแถวๆนี้แหละ สาม สอง หนึ่ง อึ๊บ โย่สวัสดีครับพวกผมเบลที่ช่อง Welldone Guarantee อย่างนี้นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ at U Park นะฮะ ศูนย์ Great Wall Motor บางนานะครับ ซึ่งต้องบอกว่าวันนี้นะฮะ เราจะมาลองเจ้าตัวน้องแมว Ora Good Cat จี ที นะฮะ ต้องบอกว่าได้รับการตอบรับดีมากนะครับ มียอดจองมาจากในงานมอเตอร์โชว์เนี่ย ลงชื่อจองมากว่า สามพัน กว่าคัน เดี๋ยวนี้เรากำลังจะออกเดินทางกันนะครับ ไปที่ชลบุรีศรีราชานะครับโอ้นี่ฝนลงแต่เช้าเลยนะครับ ถือว่าเป็นการทดสอบนะฮะ สมรรถนะไปในตัวนะครับ ต้องบอกว่า Ora Good Cat จี ที เนี่ย เป็นตัวที่ก็คือเอา ห้าร้อย Ultra เนี่ยมาอัปเกรดขึ้นมานะครับ เพิ่มแรงม้าเข้าไปจากมอเตอร์ หนึ่งร้อยห้า กิโลวัตต์เนี่ยเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบหก กิโลวัตต์นะครับ คือพูดง่ายๆกำลังเนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งวันนี้นะฮะ ไอ้เจ้าตัว Ora Good Cat จี ที เนี่ยเขาทำมาแค่สีเดียว แล้วก็มีโควต้าจำกัดนะฮะเป็นรุ่น limited นะครับ นี่รถของเรา ทะแนน เดี๋ยวให้น้องเขากลับก่อนนะ เขาให้คันละสองสื่อ โอ้ และแล้วนะครับ เราก็ มาถึงนะชลบุรีเขาสามมุกเรียบร้อยนะครับสำหรับเจ้าตัวรถไฟฟ้าคันนี้นะ Ora Good Cat จี ที นะครับ ที่ต้องบอกว่าไม่ได้มีดีแค่รูปลักษณ์ภายนอกที่ดูสปอร์ตนะครับ มาพร้อมกับขุมพลังที่มากกว่านะครับ ต้องบอกว่าตัว Good Cat จี ที เนี่ยเป็นตัวก็คือ ห้าร้อย Ultra ที่อัปเกรดขึ้นมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งดีไซน์นะครับ ดูภายนอกนะฮะ คือชุดตกแต่งนะครับ สีเทานะฮะ แล้วก็มีชุดแต่งลาย Kevlar ตัดกับสีแดงสด นี่ล้อแม็กนะ ดูสปอร์ต คาลิเปอร์สีแดง ซุ้มล้อลาย Kevlar โอ้โห แมนสุดๆ ตัวแบตเตอรี่เป็นตัวเดียวกันนะฮะ ก็คือขนาด หกสิบสามจุดหนึ่ง กิโลวัตต์อาวลิเธียม เอ็น เอ็ม ซี ตัวเดียวกับ ห้าร้อย Ultra แต่สิ่งที่แตกต่างมาแก้ไขจุดอ่อนในรุ่นที่แล้วก็คือเรื่องของมอเตอร์ไฟฟ้าที่แรงกว่านะครับ ก็คือเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์นะ ซึ่งถ้าเป็นตัว ห้าร้อย Ultra เดิมจะเป็น หนึ่งร้อยห้า กิโลวัตต์นะครับเพิ่มแรงบิดนะจาก สองร้อยสิบ นิวตันเป็น สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับ ศูนย์ถึงร้อยเนี่ยถ้าเป็นตัวเก่าเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ เก้าจุดห้า วินาทีนะครับ ตัวนี้เขาบอกว่าได้ถึง แปดจุดห้า วินาที เดี๋ยวเราจะลองอัดความเร็วดูนะฮะ ตอนขากลับนะครับ นี่เรามาถ่ายรอบคันนะฮะ รูปลักษณ์ที่ดูสปอร์ตนะดูแมนแล้วนะครับเนี่ยชอบตรงนี้แหละให้เปิดฝาท้ายเนี่ยนะครับเขาบอกว่า kick sensor นะฮะ เปิดไหม นี่ kick sensor เยี่ย อ่ามันต้องอย่างนี้ อ่ะปิด อ่าเฮ้ยเซ็นเซอร์ดีนะ ติดปุ๊บ ปิดปั๊บเลยเนี่ย แล้วก็ดูนี่นะฮะอันนี้เพิ่งจะมาเห็นนะครับก็คือตัวสปอยเลอร์ข้างหลังนะครับด้านบนเนี่ยโหนี่เป็น two-tone นะฮะสีเทาตัดสีแดงนะครับนี่นี่มันอารมณ์แบบสปอยเลอร์เหมือนในเจ้าตัวของ Ford Fiesta เลยนะครับ นี่แล้วก็มาบวกกับเสาวิทยุนะฮะที่เป็นทรงปีกฉลามนะครับดูสปอร์ตมากขึ้น แล้วก็ที่ชาร์จนะครับเหมือนเดิมนะฮะอยู่ที่เดิมก็คือรองรับ ดี ซี Fast Charge นะครับหกสิบกิโลวัตต์แล้วก็ เอ ซี Charge ขนาด หกจุดหก กิโลวัตต์ แต่เสียดายนะไฟหน้าเนี่ยเดี๋ยวคนก็ต้องไปแต่งฝาครอบแน่เลยนะฮะเอาไปเป็นฝาครอบแบบทำดำๆหน่อยนะแล้วก็ฝาครอบลาย Kevlar นะครับเราเปิดมาข้างในนะครับสิ่งที่เห็นเลยนะฮะคือการดีไซน์ตกแต่งแบบสปอร์ตนะครับคือเป็นเบาะหนังสีดำตัดกระแดงให้ความรู้สึกสปอร์ตนะฮะแถมตรงด้านหลังหัวเนี่ยจะมีคำว่า จี ที แต่สิ่งหนึ่งที่เตะตาผมมากที่สุดนะครับก็คือสาย belt สีแดง สิ่งหนึ่งที่เป็นจุดเด่นก็คือกล้องสามร้อยหกสิบองศาเนาะอันนี้น่าจะให้มาทุกรุ่นของ Great Wall เลยไม่ใช่แค่ ORA นะ เอช ซิก ก็ให้นะครับนี่นะฮะนี่เห็นไหม ว่าเราจอดในเลนนะฮะนี่จอดตรงเป๊ะเนี่ยท้ายเหลือหน่อยอ้าวเราต้องหมุนหน่อยนี่นี่นี่ อ่านี่จอดหน่อยให้มันหน้ายื่นอ่า นี่นะครับคือทำให้จอดง่ายนะครับหรือเราจะใช้ระบบช่วยจอดนะฮะซึ่งอันนี้ก็ต้องบอกว่าออปชั่นระบบการช่วยจอดเนี่ยเหมือนตัวห้าร้อย Ultra เลยนะครับออปชั่นห้าร้อย Ultra มีอะไรตัวนี้นี่มีให้หมดนะฮะแถมดีกว่าด้วยนะครับเนี่ยมีระบบช่วยจอดสามระบบนะฮะแต่ไม่เป็นไรฮะเราไม่ต้องทดสอบนะฮะมันมีอยู่แล้วนะครับเคยทดสอบไปแล้วตอนนี้ผมกำลังขับไปนะครับ เราจะไปอ่างเก็บน้ำบางพระกันโหมดมีทั้งหมดสี่โหมดนะฮะก็คือมีโหมดมาตรฐานอ่าโหมดมาตรฐานนี่ก็คือเป็นโหมดที่ใช้พลังงานตามค่ามาตรฐานนะไม่เว้นหวือหวาเหมาะกับใช้ในเมืองนะครับอ่าโหมดประหยัดโหมด auto auto นี่ก็คือจะปรับเปลี่ยนตามความเหมาะสมนะของการขับขี่ในแต่ละช่วงแล้วก็โหมดสปอร์ตนะครับนี่โหมดสปอร์ตนี่จะพุ่งๆหน่อยนะฮะทีนี้เรามาดูการตั้งค่ารถนะครับ ซึ่งการตั้งค่ารถเนี่ยต้องบอกว่าในตัว Ora Good Cat จี ที เนี่ย ฟีเจอร์มันจะปรับอะไรได้เยอะมากนะฮะนี่ คือรายละเอียดในการปรับเนี่ยอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะครับคือจะปรับได้เยอะกว่าเจ้าตัวห้าร้อย Ultra ทั่วไปนะครับไม่ว่าจะเป็นโหมดประตูล็อกนะฮะกระจกพับข้างถอยแล้วกระจกต้องปรับลงอัตโนมัติไหมฝั่งคนขับหรือฝั่งผู้โดยสารคือฟีเจอร์มันปรับได้เยอะแบบรายละเอียดในการปรับเนี่ยคือมัน individual ได้ ค่อนข้างเยอะนะมันไม่เหมือนอย่าง ห้าร้อย Ultra เนี่ยที่มันจะบางอันมันจะ auto ให้อัตโนมัตินะครับนี่มีชาร์จแบบไร้สายสงสัยในอนาคตน่าจะมานะชาร์จแบบไร้สาย นะครับตั้งค่าที่นั่งอันนี้นี่การตั้งค่าที่นั่งอันนี้ชอบมากนะครับปกติจะมีที่นวดสำหรับเบาะคนขับอยู่แล้วนะครับอันนี้มีฝั่งผู้โดยสารด้วย นี่นะฝั่งคนนั่งข้างๆเนี่ยเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับแล้วก็มีระบบนวดเพิ่มขึ้นมาฝั่งผู้นั่งโดยสารฝั่งซ้ายมือของผมเนาะเนี่ยนวดเบาแรงนะครับเวลาเราขับรถมาล้าๆเงี้ยเออบางทีได้มีอะไรกระตุ้นบ้างอะไรเงี้ยมันจะได้ตื่นตัวนะครับในการขับขี่แล้วก็สิ่งหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาตัว Wireless Charger นะครับตรงนี้นะฮะสามารถวางปุ๊บแล้วชาร์จได้ นี่นะครับนี่ Wireless Charger อันนี้คือซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์ที่เพิ่มขึ้นจากเจ้าตัว ห้าร้อย Ultra นะครับสำหรับเจ้าตัว ORA Good Cat จี ที เดี๋ยวเราจะลองแวะเข้ามาชาร์จนะครับสำหรับเจ้าตัว ORA Good Cat จี ที กันว่าเป็นยังไงนะครับปั๊มนี้นะฮะมันมี ดี ซี Fast Charge ของ Elexa นะครับนี่ โล่งนะครับอ่าไม่มีใครมาเลย นี่แหละนี่โลกเป็นของเรา นะเก้าสิบห้าเต็มถังไม่ใช่ นี่ครับเราต้องจอดรูนี้ครับเพราะว่าที่ชาร์จเราจะอยู่ด้านหน้าล้อทางฝั่งซ้ายนะครับโอเค โหมี instructor อยู่นะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่นี่นี่มีกล้องเห็นไหมบอกพอเวลาความเร็วทีเดี๋ยวกล้องจะบอกนี่อ๋อจอดชิดนิดนึงนะเนี่ย โอเค ก็อันนี้เป็นตู้ชาร์จของ Elexa นะครับ by อี แก ที ของกฟผ.เนาะเป็นตู้ขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลวัตต์นะครับเดี๋ยวเราจะทำการชาร์จจะดูว่าไฟที่จ่ายไปเนี่ย รถรับได้เท่าไหร่แต่ตามสเปคนะฮะตัวรถคันนี้นะฮะแบตเตอรี่ขนาด หกสิบสามจุดหนึ่ง กิโลวัตต์อาวนะครับรับไฟได้สูงสุด หกสิบ กิโลวัตต์นะ ดี ซี Fast Charge นะครับนั่นหมายความว่าถ้ารถแบบเหลือศูนย์เลยนะครับเครื่องนี้จ่ายได้เต็มที่นะฮะก็คือรับได้หกสิบเนี่ยก็คือประมาณชั่วโมงหนึ่งเต็มแต่จริงๆปกติไม่มีใครใช้จนหมดแล้วฮะไม่งั้นเรียกยันแม่อย่างเดียวจริงๆระยะทางมันพอนะระหว่างกรุงเทพไปชลบุรีแล้วก็กลับไปที่บางนาเนี่ยระยะมันพอเราแค่จะลองชาร์จให้ดูก่อน นี่นะครับ เสียบหัวชาร์จนะฮะไฟ ดี ซี จะวิ่งนะครับข้างบนนี้ก็คือจะเป็นชุดสื่อสารคุยกับรถเนาะ นะครับอันนี้ ดี ซี จะวิ่งข้างล่าง เสียบเลยนะฮะ นี่เสียบเข้าไปนะฮะ กรุ๊ก อ่า ตอนนี้เครื่องแท็กแล้วถ้าได้ยินเสียงแท็กนี่อุ่นใจแล้วคือระบบทำงานจ่ายไฟแล้วนะครับอันนี้กำลังคุยกันกับรถอยู่ นี่นะฮะเดี๋ยวจะบอกว่าตอนนี้แบตเราเหลืออยู่ที่ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าเดี๋ยวเราจะดูว่ามันจ่ายเท่าไหร่ช่วงที่ประมาณเนี่ยช่วงเนี้ยจนถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะจ่ายเยอะนะครับตอนนี้อยู่ที่ สี่สิบเจ็ด กิโลวัตต์ ถ้าเวลาเราชาร์จเนี่ยปกติเราอยู่อยู่ในโหมดโหมดการขับขี่เนี่ย ให้เรากดอันนี้นะฮะไถมาทางขวาเนี่ยจะเจอโหมดผู้ช่วยการจัดการพลังงานนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะบอกถึงการจัดการพลังงานตอนนี้ไฟเนี่ยจ่ายอยู่ประมาณสามสิบห้ากิโลวัตต์นะฮะบางคนบอกอ้าวทำไมมันรับได้หกสิบทำไมจ่ายได้แค่สามสิบห้ามันขึ้นอยู่กับว่าตัวรถนะตอนนั้นเนี่ยแบตเตอรี่มันร้อนหรือเปล่านะครับเพราะอย่าลืมว่าเวลาเราชาร์จไฟเร็วๆเนี่ยเหมือนเหมือนเหมือนมือถือนะครับชาร์จเครื่องชาร์จเร็วๆเนี่ยมือถือจะร้อนนะครับรถไฟฟ้าก็เหมือนกันเวลาชาร์จเร็วๆเนี่ยมันก็จะร้อนนะเนี่ยตอนนี้ระบบคอมเพรสเซอร์ทำงานนะครับก็จ่ายอยู่ที่เต็มที่ตอนนี้สามสิบห้ากิโลวัตต์ อ่ะทีนี้มาดูหน้าจอนะครับแบตเตอรี่ตอนนี้ชาร์จจากห้าสิบเก้าเป็นหกสิบสี่แล้วนะครับระยะก็จะเพิ่มขึ้น หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ วิ่งได้ประมาณสามร้อยสิบเจ็ดกิโลเมตรนะครับอัตราการกินพลังงานเฉลี่ยนะที่เราขับมานะตอนนี้อยู่ที่ สิบห้าจุดแปด กิโลวัตต์อาวต่อร้อยกิโลเมตรหรือพูดง่ายๆเนี่ยก็คือต่อระยะทางหนึ่งกิโลเมตรนะกินไฟอยู่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งห้าแปด กิโลวัตต์อาวนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูโหมดนี้นะฮะข้างล่างนะครับ นี่นี่นี่ มันมีโหมด Eco Plus นะฮะสำหรับใครที่ขับรถมาแล้วแบตเหลือน้อยแบบ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่ำกว่า ยี่สิบ นะสัก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยจะไปต่อได้ไหมนะให้มากดโหมด Eco Plus นะครับมันจะอยู่ในโหมดประหยัดไฟอะไรที่เปลืองไฟนะไม่ว่าจะเป็นแอร์เนี่ยมันก็จะปรับอุณหภูมิเพิ่มอุณหภูมิขึ้นนะครับให้แอร์กินไฟน้อยลงเพื่อเลี้ยงให้ไประยะได้มากที่สุดนะฮะสำหรับโหมด Eco Plus นะอันนี้เผื่อใครที่ขับ Ora Good Cat คันนี้แล้วนะครับจะต้องการให้ระยะไปต่อได้เนี่ยกดโหมด Eco Plus นะในโหมดนี้ ทีนี้มาถึงคำถามนะครับว่าสำหรับเจ้าตัวนี้นะฮะพอมันเป็น Ora Good Cat จี ที เนี่ยมอเตอร์ไฟฟ้าใหญ่ขึ้นถามว่ากินไฟมากขึ้นกว่าเจ้าตัว ห้าร้อย Ultra ไหมตอบเลยว่าถ้าในความเร็วต่ำๆเนี่ยไม่เกินร้อยนะครับอันนี้เขาบอกว่าเขาเซตโปรแกรมมาให้กินไม่ต่างกันนะครับแต่ถ้าความเร็วร้อยขึ้นไปนะยิ่งประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับโอ้โหอันนี้บอกว่ายิ่งกินไฟเยอะเพราะมอเตอร์ไฟฟ้าตัวนี้ของ จี ที เนี่ยมันใหญ่กว่ายิ่งเร่งมากรอบมาเร็วขึ้นนะครับกำลังมากขึ้นกินไฟมากขึ้นนะครับก็คือกำลังวัตต์มันเพิ่มเนาะจากหนึ่งร้อยห้ากิโลวัตต์เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลวัตต์ดังนั้นถ้าเอาต้องการเอาสนุกก็เหยียบได้นะฮะแต่ถ้าต้องการเอาประหยัดก็ขับได้เช่นกันนะก็มาปรับโหมดแล้วก็ค่อยๆเลี้ยงความเร็วไปนะครับ นี่เราชาร์จเรียบร้อยนะครับเอาแค่พอประมาณนะฮะได้เห็นนะครับทีนี้เรามาดูนะครับในเมื่อกี้ผมชาร์จไปสิบห้านาทีนะฮะไฟที่ได้เนี่ยจาก ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็น เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับได้ไฟมาเพิ่มมา แปดจุดเจ็ด กิโลวัตต์อาวนะครับตีเป็นเงิน หกสิบห้าบาทยี่สิบเก้า สตางค์นะครับก็คือไฟหน่วยละ เจ็ดบาทห้าสิบ นะแต่เราชาร์จที่บ้านนะถูกสุดแล้ว สี่บาทหรือไม่ก็มาชาร์จวันเสาร์อาทิตย์วันหยุดเนี่ยจะเป็นค่าไฟแบบ low priority นะฮะจะอยู่ที่มาหน่วยละ สี่บาทก็ถือว่าโอเคนะกำลังการชาร์จเนี่ยอยู่ประมาณ สามสิบหกถึงสามสิบเจ็ด กิโลวัตต์และต่อระยะทางที่เราลองมาเนี่ย ศูนย์จุดหนึ่งห้าแปด กิโลวัตต์ต่อ หนึ่ง กิโลเมตรเนี่ยตกกิโลละ หกสิบสาม สตางค์โคตรถูก ตอนนี้เราขึ้นมาถึงด่านเก็บเงินบุรพาวิถีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะหาจุดอัดศูนย์ถึงร้อยนะฮะ อ่าไปแล้ว เดี๋ยวเรา เนี่ยเอาแถวๆนี้แหละ สาม สอง หนึ่ง อึ๊บ โอ้โห ร้อยแล้ว กี่นาที
จุดห้า
แปดจุดห้า ก็ก็ตรงอ่ะที่เขาบอกไง แปดจุดห้า
ประมาณ
แต่ล้อฟรีด้วยนะเมื่อกี้
รอฟรี
ล้อแม่งฟรีเลยนะ คือล้อหน้านี่ออกฟรีเลยเพราะว่าฝนตกไงถนนมันลื่นนี่นะครับประมาณแปดวินาทีห้าสิบสองวินะครับเมื่อกี้มันบวกลบนิดหน่อยนะผมว่าบวกลบประมาณสัก สองสาม วิอ่ะไม่ไม่ไม่เสี้ยววิเสี้ยววิอ่ะก็ถือว่าไม่เลวนะสำหรับรถ Ora Good Cat จี ที ที่หลายคนกังวลว่าเฮ้ยมันจะแรงกว่าเดิมไหมถ้าเขาเพิ่มมอเตอร์มาขนาดนี้นี่ผมลองให้ดูแล้วเร็วขึ้นนะครับประมาณวิกว่าๆนะฮะถ้าเทียบกับเจ้าตัว ห้าร้อย Ultra นะครับ ก็เราจะขับไปลง แอท ยู Park บางนานะครับนี่บนบนทางอย่างนี้นะผมก็ต้องใช้นี่นะครับอ่า Auto Pilot นะฮะหรือ Driver Assistant นะครับ Level สอง plus นะครับอ่าตัว ห้าร้อย Ultra มีให้ตัว จี ที จะไม่มีได้อย่างไรนี่กด เนี่ยเราก็ตั้งความเร็วนะฮะนี่ นะครับผมตั้งไว้ที่หนึ่งร้อยสิบห้านะฮะบวกลบแล้วก็ระยะห่างสี่ช่วงคัน นี่พอตั้งเสร็จแล้วมันจะขึ้นนะฮะเรียบร้อย ขึ้นพ่วงรูปพวงมาลัยสีเขียวนะครับกับเส้นเลนนี่ปล่อยมือได้เลย แหม เน้นนะครับใช้ตรงที่เส้นทางมันคาดการได้นะครับเส้นถนนชัดอย่างเงี้ย เหมาะมากนะฮะบนทางดงทางด่วน นี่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  ข้างหน้าชะลอ นะครับ บอกให้จับพวงมาลัย นะอย่าอู้นะฮะทำหน้าที่คนขับไปนะครับอย่าปล่อยให้รถต้องทำงานอย่างเดียวนะครับคือระบบเนี้ยมันก็คือทำงานคู่กับมนุษย์นะแบ่งกันคนละครึ่งอ่า ฉะนั้นเราต้องคอยจับมันเป็นพักๆหรือประคองประคองเลี้ยงเลี้ยงเอาไว้นะฮะเผื่อบางครั้งเกิดเหตุการณ์ไม่เขาเรียกว่าไม่คาดฝันนะฮะเราจะได้ take control ได้นะครับ นี่แล้วก็ นี่ข้างหน้าชะลอนะแทรกเข้ามานะพอมันน้อยกว่าสี่ช่วงคันมันจะลดความเร็วลงนี่ผมไม่ได้แตะเบรกเลยนะ เออ ต้องบอกว่าสำหรับเจ้าตัว Ora Good Cat จี ที คันนี้นะต้องบอกว่าขับสนุกมากนะฮะถ้าเทียบกับตัว สี่ร้อย Pro ตอบสนองดีมากนะครับเมื่อกี้ออกตัวล้อฟรีต่างหากนะครับก็สำหรับเจ้าตัวนี้เนาะสิ่งที่มันเปลี่ยนไปแตกต่างกับ ห้าร้อย Ultra เนี่ยผมสรุปให้ฟังนะครับก็อย่างแรกเลยก็มีถ้าเป็นฮาร์ดแวร์เนี่ย ภายนอกนะครับก็มีรูปลักษณ์ชุดสปอยเลอร์นะฮะตกแต่งดูสปอร์ต มอเตอร์ไฟฟ้าที่ใหญ่ขึ้นนะฮะจาก หนึ่งร้อยห้า กิโลวัตต์เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์นะฮะแรงขึ้นแน่นอนนะครับชุดเปิดประตูหลังนะฮะที่เป็นไฟฟ้านะฮะ kick sensor อันนี้แถมมาให้นะครับแล้วก็ฟังก์ชันการชาร์จมือถือฟังก์ชันการปรับเครื่องนวดหลังที่เบาะนะครับซึ่งอันนี้ผมก็เลยประเมินว่าสำหรับคันนี้เนี่ยแบตเตอรี่เท่ากับ ห้าร้อย Ultra นะครับราคาน่าจะแพงกว่าอยู่ประมาณสักแสนห้าถึงสองแสนเดี๋ยวต้องมารอดูว่าหลังจากที่ประกาศราคาพร้อมกับส่วนลดแพ็กเกจ EV แล้วจะเหลือเท่าไหร่แต่ที่สำคัญนะครับตัวนี้เนี่ย limited แค่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ คันเท่านั้นเนื่องจากว่า chip shortage เนาะน่าจะได้โควต้าประมาณนี้นะฮะเพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะสำหรับเจ้าตัว ORA Good Cat GT ว่าน่าใช้ไหมนะครับชอบฟังก์ชันไหนอยากให้คอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างนี้ได้เลยครับถ้าชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด sub สับกระดิ่งให้ด้วยนะครับไว้ถ้ามีเรื่องราวอะไรเจ๋งๆนะไปลองอะไรมาจะมาเล่าให้ฟังอีกนะครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงนี้เจอกันในคลิปหน้านะครับ